สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับผม Top 10 KB Auto นั่นเอง วันนี้ผมมีรถสีขาวมุกพร้อมมุมกล้องอีก 360 องศา มารีวิวให้กับคุณผู้ชมได้ดูนั่นเอง ครับวันนี้นะครับผมมีรถ SUV 7 ที่นั่งอีกแล้วนะครับมารีวิวให้กับคุณผู้ชมนะครับบางทีเนี่ยผมรีวิวไม่ว่าจะเป็นรถใหม่หรือรถเก่า คือมันก็จะมีความต่างเพราะว่าคุณลูกค้าแต่ละคนก็จะมีความอยากได้รถแต่ละปีหรือแต่ละงบที่แตกต่างกันนะฮะวันนี้ผมมีรถสำหรับคนที่มีงบรถปี 2016 ละกันมารีวิวให้กับคุณผู้ชมได้ดูรถคันนี้ก็คือ MITSUBISHI Pajero 2.4 GT นะครับเป็นตัวเครื่อง 2.4 นั่นเองนะฮะแล้วก็เป็นตัว 4WD ขับ 4 เอาง่ายๆนั่นเองนะฮะแล้วก็รถปี 2016 ใช้มาแล้วทั้งหมด 6 ปีนะครับ 6 ปีกับไมล์ที่ใช้ไปแล้ว 160,000 กิโลเมตรนะครับหารเฉลี่ยต่อปีเนี่ยอยู่ประมาณ ปีละ 26,000 กิโลเมตรนะครับก็ถือว่าเกิน 20,000 ขึ้นไปต่อปีเนี่ยถือว่าใช้ได้นะฮะแต่โดยรวมสภาพรถพร้อมใช้งานเหมือนเดิมไม่เคยชนหนักไม่เคยน้ำท่วมไม่เคยพลิกคว่ำนะครับสภาพตัวรถเนี่ยคือต้องบอกได้เลยว่าอาจจะไม่ได้ใหม่แบบวู้ว้าวอะไรขนาดนั้นแต่ว่าโดยรวมถือว่าเอาไปใช้งานต่อได้อย่างแน่นอนนั่นเองนะครับตัวนี้หลักๆเลยด้านหน้ามี parking sensor ด้านหลังมี parking sensor มีกล้องถอยหลังแล้วก็มีกล้อง 360 องศาสำหรับการถอยรถเข้าซองนะครับตัวรถบอดี้ยาวนะครับสีขาวมุกเดิมๆจากโรงงานนั่นเองมีสภาพการใช้งานมาแล้วนิดหน่อยโอเคราคาเหลือที่ 828,000 บาทถ้าใครสนใจเจ้าตัว Pajero สีขาวมุกคันนี้นะติดต่อเข้ามาเลยแล้วกันนะครับที่เพจของเรา Facebook KB Auto ขายรถยนต์มือ2คันรถคุณภาพนั่นเองนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาเดินดูรีวิวรอบคันนะฮะว่าตัวสภาพรถเป็นยังไงบ้างครับ โอเคเรามาดูสภาพตัวรถรอบคันกันดีกว่านะครับไฟของเจ้าตัวคันนี้เนี่ยปี 2016 เป็นแบบโปรเจคเตอร์ LED แล้วก็มี Daytime Running Light นะครับสภาพสวยงามไฟเนี่ยยังสีขาวอยู่ยังไม่อมเหลืองนะสำหรับรถ 6 ปีเนี่ยถือว่าผมให้ไปเลยประมาณ 70% สวยงามดูดีแต่ เขาเรียกกระจังหน้าเนี่ยตรงโครเมียมเนี่ยเราจะเห็นเป็นรอยแบบ เหมือนรอยเล็กๆน้อยๆแบบโดนมาบ้างแล้วก็ด้านหน้าตรงโลโก้ Mitsubishi เนี่ยมันเป็นมีตัวแบบเซ็นเซอร์กันชนด้วยนะฮะถือว่าดีไม่ว่าจะเป็นขับ 2 ขับ 4 นะถือว่ามีนะฮะก็ดีกว่าไม่มีนั่นเองนะฮะแล้วก็กระจังหน้านี้ก็มีรอยเนี่ยเห็นปะ รอยสะเก็ดเม็ดหินรอยอะไรเงี้ยที่มันโดนมา โอเคแล้วก็ตรงนี้เป็น Pajero Sport สีดำนั่นเอง ไล่มาดูไฟด้านขวาก็เหมือนกันเป็นแบบ Projector LED นะครับแล้วก็มี Daytime Running Light นั่นเองนะฮะด้านล่างนะครับเป็นกรอบโครเมียมเห็นปะ ไล่ลงมาเนี่ยแล้วก็จะมี Parking Sensor กับไฟตัดหมอก Parking Sensor คันนี้ให้ทายมีกี่จุดด้านหน้ามีถึง6จุดเลยไล่ไปแบบช้าๆนะครับตรงนี้ดำๆตรง รังผึ้งนั่นเองตัวระบายความร้อนนะฮะ โอเคนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่แม็กฝั่งนี้แล้วกันมาเรามาดูกันที่แม็กนะครับแม็กคันนี้เนี่ย เป็นแม็กแต่งนะไม่ใช่แม็กเดิมๆจากโรงงานนั่นเองก็สำหรับใครที่ชอบนะขอบแดงข้างในแล้วก็เป็นแบบโครเมียมตัดสลับสีดำนะเป็นแม็กแต่งนั่นเองนะฮะมีรอยผ่านการใช้งานมาบ้างตรงนี้เห็นชัดจริงๆเนี่ยรอยผ่านการใช้งานมานะฮะตรงนี้ด้วยนะฮะ ก็อย่างเงี้ยนี่นะขอบ20คันนี้ ยางปี19ก็19นี่ใช้มา3ปีถือว่าโอเคดอกลึกยังใช้อยู่ได้นะฮะ ตัวกระจกเป็นแบบสีโครเมียมมีไฟเลี้ยวอยู่ด้านขวานะครับสภาพโดยรวมโอเคมีรอยสะเก็ดเม็ดหินที่เล็กแต่มองด้วยตาเปล่าเห็นมองด้วยกล้องอาจจะไม่ค่อยเห็น มือจับครอบโครเมียมมาแล้วไม่ต้องเป็นรอยอะไรแกะออกไปได้ถ้าคนไม่ชอบนะแกะโครเมียมตรงนี้ออกที่เขียนว่า Pajero Sport เนี่ยแล้วก็เป็น keyless เหมือนกันถือกุญแจแล้วสามารถเปิดเข้าไปได้เลยสติกเกอร์อยู่ครบ สติกเกอร์กระจกเห็นนะ แล้วก็ฝั่งนี้สติกเกอร์นะฮะ แล้วก็มือจับครอบโครเมียมไว้เหมือนกันนะครับไม่ต้องห่วงเรื่องรอยนะแกะออกไปได้เหมือนกันนะครับ ล้อแม็กด้านขวาด้านหลังนะครับก็มีสภาพผ่านการใช้งานมานะฮะถือว่าเจ้าของเก่าน่าจะใช้แบบ ขนของอะไรมาในระดับหนึ่งเหมือนกันเนี่ยรอย โดนมานะฮะเนี่ยสภาพความเก่าสภาพการใช้งานมา อย่างนี้นะฮะแต่ตัวเนื้อยางถือว่ายังลึกอยู่ดอกโอเคดูดิโอ้โห โอเคเลยนะฮะ เรามาดูกันที่ด้านหลังกันดีกว่านะไฟสวยงามดูดีมีสภาพเก่าไหมมีบ้างเป็นเรื่องปกตินะฮะมาพร้อม parking sensor อีก6จุดนั่นเองด้านล่างมีเขียนไว้เลยนะฮะย้ำอีกหนึ่งรอบว่า 4WD นั่นเองแล้วก็เดี๋ยวเปิดพื้นที่ด้านหลังกันหน่อยดีกว่า หนักเหมือนกันนะฮะ พื้นที่ด้านหลังก็ประมาณนี้ไม่มีเยอะมากแต่ถ้าเราแบบไม่นั่งเราดึงลงได้เนี่ยอันเนี้ย นี่ดึงพื้นที่ก็จะประมาณนี้เก็บของไว้ของอะไรเงี้ย อันนี้ไม่มีอะไรเลย <laughs> เปิดมาไม่มีอะไรเลย งง ไม่มีอะไรเลยนะ ประมาณนี้ ปิดฝาท้าย ทะนุถนอมหน่อยนะรถ6 ปีนะฮะ ล้อแม็กด้านซ้ายด้านหลังก็สภาพเป็นไง สภาพก็ผ่านการใช้งานมาโดนมาบ้างนิดหน่อยตรงนี้ขอบตรงนี้ ตัวรถถือว่านะก็ถ้าใครไม่ชอบแม็กจริงๆก็เปลี่ยนได้นะจริงๆคุณผู้ชมส่วนตัวนี้ก็เหมือนกันครอบโครเมียม สติกเกอร์อยู่ครบนะครับ สติกเกอร์อยู่ครบ รูปเลี้ยวคันนี้เป็นสีเทานะฮะแล้วก็คันนี้ไม่ติดกันสาดด้วย ลงอยู่กันสาดกันแดดกันอะไรเงี้ยฮะ นี่ฮะ กระจกด้านซ้ายก็เป็นสีโครเมียมรอยสะเก็ดเม็ดหินจะเป็นรอยเล็กๆที่มองด้วยตาเปล่าเห็นมองด้วยกล้องไม่เห็นแล้วก็ อ๋อกล้องด้านล่างด้วยนะสำหรับมุม360องศา ล้อแม็กด้านซ้ายด้านหน้าก็ ผ่านสภาพการใช้งานมาทุกล้อเอาพูดตรงๆตามสภาพการใช้งานเลยนะฮะ โดยรอบประมาณนี้แต่สีอ่ะสวยโดยรวมอ่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ข้างใน Pajero ปี 2016 นะครับ จากที่ผมเห็นสภาพตาเปล่าเนี่ยเอาแบบแค่ตาเปล่าแบบพูดบ้านๆเลยแล้วกันว่ามันมีร่องรอยการใช้งานเนาะรถมัน 6 ปีแล้วมันก็ 6 ปีในที่นี้นี่ถือว่าเยอะไหมมันก็ถ้ามันไม่ถึง 10 ปีเนี่ยถือว่ายังไม่เยอะนะแล้วก็โดยรวมเนี่ยคือจะบอกอย่างนี้ว่าต่อให้รถของเราที่เข้ามาเขาเรียกว่าใช้มาเยอะแต่เจ้าของเก่าต้องย้ำอย่างนี้ก่อนนะว่าเจ้าของเก่าเข้าศูนย์ตลอดดูแลตัวรถเป็นอย่างดีอันนี้เป็นจุดขายของเราเหมือนกันนั่นเองมาเรามาเริ่มสตาร์ทรถกันเลย เหยียบเบรกแล้วก็กดตัว push start นั่นเองนะครับตัว start stop engine นะฮะ โอเค เสียงเครื่อง 2.4 อาจจะไม่ได้แรงเท่าเครื่อง 3.2 แบบเมื่อวานเนาะเข้ามาเนี่ยเราจะเห็นนะภายในเนี่ยรถคันนี้ข้างนอกสีขาวมุกแต่ภายในดำล้วนฮะดำเรียบเลยดำแบบเบาะดำ เบาะคนขับเป็นแบบไฟฟ้าส่วนเบาะฝั่งนี้ก็น่าจะไฟฟ้าเหมือนกันใช่ไหม ไฟฟ้าเหมือนกันฝั่งผู้โดยสารไฟฟ้าเหมือนกันนะครับมีรอยการใช้งานบ้างนิดหน่อยรอยเหี่ยวรอยอะไรเดี๋ยวขึ้น insert ให้ดูแล้วกันนะฮะตัวเบาะก็โอเคอะ เนี่ยนะฮะ ตรงกลางเนี่ยสามารถปรับโหมดได้ 2S 4 S 4 SLC 4 LLC นะตรงกลางปรับได้นะฮะ แล้วก็แอร์ช่วงข้างหลังเนี่ยสามารถ กดเปิดได้คำว่า rear REAR นั่นเองนะฮะ แล้วก็ตัวรถคันนี้นะครับแอร์แยกซ้ายขวาปรับดิจิตอลได้ นะฮะเนี่ยกดที่ตรง temp ฝั่งขวาและฝั่งซ้ายเนี่ยสามารถปรับได้อุณหภูมิแยกซ้ายขวาพัดลมแอร์ปรับตรงกลาง นะครับ แล้วก็ตัวจอนะฮะเรากดตกลงเนี่ยเข้าไปเนี่ยมาถึงเนี่ยหน้าจอเนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่าจอ Navigator นะฮะก็คือสามารถดูใช้สำหรับในการเดินทางได้นั่นเองนะครับแต่สำหรับใครที่ไม่ถนัดก็เปิด Google Map ก็ได้อีกหนึ่งอย่างนะฮะเป็นเรื่องที่ดี ไฟฉุกเฉินใช้งานได้ปกตินะครับแล้วก็ตรงกลางเนี่ยมีเบรกมือไฟฟ้านะครับแล้วก็เก็บน้ำได้2แก้วตรงนี้นะฮะช่อง USB เนี่ยก็ตรงนี้เลยตรงกลางเสียบง่ายๆเห็นชัดไม่ต้องแบบอ้อมอะไรไปนะฮะแล้วก็พวงมาลัยเนี่ยเป็นแบบ multifunction cruise control นั่นเองนะครับตรงกลางเป็นโลโก้ Mitsubishi ครับแล้วก็แต่ใช้งานได้ปกตินะครับด้านหลังมี paddle shift อุ้ยมือไปโดน <laughs> มือไปโดนปัดน้ำฝน ด้านหลังเป็น paddle shift สีเทานะฮะก็ไว้เล่นเกียร์เวลาเบื่อเพราะรถมันเกียร์ออโต้นั่นเองเครื่อง 2.4 รถคันนี้นะครับไมล์ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 168,521 กิโลเมตรแล้วนะครับก็เกือบจะ170,000 กิโลเมตรแล้วนะฮะก็โดยรวมก็ถือว่าใช้มาเยอะแหละแต่ว่าโดยรวมอย่างที่ผมบอกนะเจ้าของเก่าต้องดูแลตัวรถเป็นอย่างดีก่อนจะเอามาให้เรานะฮะแล้วเราก็มีการสกรีนแล้วก็มีการดูแลอีกรอบหนึ่งก่อนจะเอาไปให้คนอื่นใช้นั่นเองเพราะว่ารถที่เก่ามันก็ต้องมีการดูแลเป็นอย่างดีก่อนที่จะนำออกไปใช้นะฮะไม่งั้นมีปัญหาแน่นอนแล้วก็ตรงนี้ก็มีกระจกนะฮะทำความสะอาดหน่อยแล้วกัน นี้เจิมเป็นที่เก็บแว่นกระจกนะฮะ โอเค คอนโซลตรงกลางเนี่ยนะครับสามารถปรับเป็นขับ2หรือขับ4ได้ด้วยนะคันนี้ขับ4นะ 4WD นั่นเองนะฮะมีพื้นที่ตรงกลางนะครับ ด้านบนมีแอร์ แล้วก็มีจอผมกดลงมายังไม่ได้เก็บเลยเนี่ยจอกดตรงนี้ นะฮะแล้วก็ตัวรีโมทของตัว Pajero จะเป็นอย่างนี้นะฮะ พวงกุญแจเราเปลี่ยนได้นะ เจ้าของเก่า นี่ไว้เก็บน้ำ ด้านข้างก็มีไฟขึ้นนะฮะเวลาตอนคืนเนี่ยมันจะถือว่าจำเป็นในระดับหนึ่งนะฮะเพราะว่า ในตัวในรถเนี่ยมันจะมืดเนาะ จอเก็บก่อนนะ จอนี่ใช้ DVD ได้ด้วยนะฟังเพลง MP3 อะไรได้ด้วยนะฮะปกติแอร์ก็อยู่ตรงนี้ ถือว่าดีมีแอร์ตรงกลางก็ไม่ร้อนนะฮะ แล้วก็โดยรวมรถมันเป็นรถ7ที่นั่ง นั่งกันได้หลายคนเหมาะสำหรับรถครอบครัวจริงๆก็สำหรับใครที่งบไม่เยอะมากแล้วกำลังหารถอยู่รถปี 2016 เนี่ยผมว่ามันก็มีกลุ่มคนที่กำลังสนใจอยู่เหมือนกันยังไงก็ฝากคันนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับ มาครับมาดูห้องเครื่อง Pajero กันดีกว่า ต้องบอกอย่างนี้ก่อนเลยนะว่าเจ้าของเก่าเนี่ยคันนี้เนี่ยมันไม่มีโช้ค มันมีแต่สายกั้นมันมีเขาเรียกขาเสียบแบบเนี้ย และทีนี้เนี่ยเจ้าของเก่าแต่งโช้คมาเลยต้องมีการถอดน็อตแล้วก็ติดตัวน็อตเพิ่มเข้าไป ส่วนน็อตด้านล่างเนี่ยจะเป็นน็อตสีเดิมๆจากโรงงานนะฮะแต่ข้างบนเนี่ยสีโดดจะเห็นชัดเหมือนกันว่าอ่ะไม่ใช่น็อตเดิมนั่นเองไล่ขึ้นมาจะเห็นเม็ดอาร์คนะวงกลมเม็ดอาร์คนะครับแล้วก็วงกลมไล่ขึ้นไป จะเป็นโครงของตัวรถเดิมๆจากโรงงานนั่นเองนะครับไล่ขึ้นไปเรื่อยๆช้าๆนะฮะเห็นไหม รอยเม็ดอาร์คเยอะมากนะครับ ตรงนี้นะครับสภาพสวยงามนะครับ แล้วก็อันนี้รอยถลอกเป็นเรื่องปกตินะฮะมันต้องกระแทกกับฝากระโปรงด้านล่างเป็นเรื่องปกติ ฮะรอยเม็ดอาร์คสวยงามดูดีนั่นเองนะครับ แล้วก็รอยวงกลมวงกลมตัวลูกศรนะครับนะนี่ที่เอาไว้ใส่ไม้กั้นนะฮะ แล้วก็อันนี้รอยวงกลมนะวงกลมไล่ขึ้นมาลงไปด้านล่าง แผ่นกันความร้อนโอเคยังถือว่าก็เก่าแล้วใช้ได้เก่าใช้ได้ ลงมาเห็นรอยเม็ดอาร์คและสติกเกอร์มอกอยู่ตรงนี้ สติกเกอร์มอกพร้อมตัวน็อตฝากระโปรงด้านขวา แล้วก็ตัวน็อตโช้คที่สีอาจจะโดดจากตานิดนึง แต่ว่าน็อตเป็นน็อตเดิมๆจากโรงงานไม่แกะไม่แงะนั่นเองนะฮะฝั่งแก้มก็น็อตอยู่ครบนี่ สภาพสวยงามสำหรับรถ 6 ปีเนี่ยคุณว่า QC มีอยู่ไหม QC ยังมีอยู่ อาจไม่เยอะมากแต่มีอยู่ตรงนี้ไม่รู้เห็นไหมเนี่ยสีชมพูกับสีเขียวเนี่ยเพราะว่ามันสว่างมาก น่าจะมีอยู่ประมาณนี้นะ เครื่อง 2.4 ดีเซลครับผม สภาพภายในเป็นยังไงบ้างครับ ผมอาจจะรีวิวแล้วนะฮะแต่ก็โดยรวมก็คิดคือมันมีสภาพการใช้งานนะ ไม่ว่ารอยเบาะรอยเหี่ยวรอยอย่างเงี้ยมันก็ต้องเป็นเรื่องปกตินะรถมันใช้งานมานะ แล้วก็คันนี้เครื่อง 2.4 GT ใช่ไหมเป็นเครื่องดีเซลนะ ประหยัดน้ำมันมากช่วงนี้น้ำมันขึ้นยับยับเบนซินนี่ 35 36 บาทคือเดือดมากเลยคุณผู้ชม คือถ้าใครได้ตัวดีเซลไปเนี่ยถือว่าก็ประหยัดกว่าตั้งหลายบาทอ่ะ4-5 บาทนี่คือถือประหยัดแล้วนะ แล้วก็โดยรวมเนี่ยแรงม้าคันนี้อยู่ประมาณ 181 แรงม้ากับแรงบิดที่มีถึง 430 นิวตันเมตรนั่นเอง ราคาขอย้ำอีกหนึ่งรอบนะฮะ เบาๆ ราคาคันนี้เหลือที่ 828,000 บาทเท่านั้นนะสำหรับใครที่กำลังหารถที่งบไม่เยอะมาก แล้วก็เป็นรถปี 2016 คันนี้ถือว่าตอบโจทย์นั่นเองนะครับ ใครสนใจเจ้าตัว Pajero คันนี้นะครับ สีขาวมุกเดิมๆจากโรงงานติดต่อเข้ามาได้ที่เพจของเรา Facebook KB Auto ขายรถยนต์มือ 2 คันรถคุณภาพนั่นเองนะครับ เพจของเรานะครับมี Facebook มี YouTube มี Line แอดนะครับ ก็สามารถเข้าไปกดไลค์กดติดตามได้ทุกแพลตฟอร์มนะครับ Line แอดเดี๋ยวผมขึ้น QR code ให้ตรงนี้นะครับ เข้าไปสแกนดูประวัติตัวรถแล้วกันนะครับ ในเต็นท์ของเราเนี่ยมีรถมากกว่า 100 คันเลยนะครับ แต่ช่วงนี้ก็ออกรัวๆเหมือนกันเราก็ต้องทยอยหารถคัดรถที่มีคุณภาพเอามาให้กับคุณลูกค้าได้ดูนั่นเองนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.